มายไลน์เดินเล่นค่ะ มายไลน์ ชาแนล นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันค่ะ ตอนนี้ออกมาเดินชมนกชมไม้ชมอากาศเย็นๆค่ะ ตอนนี้ก็ข้ามคลองตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ ดูไม้นี้ก็น่าจะหักแล้วเนาะ ถ้าเราข้ามนี่จะหักไหมเนาะพี่น้อง ดูเด้อนี่น่ากลัว ก็หวังว่าไม่หักน้ำหนักเราไม่เยอะนะคะ มีรอยหักไปแล้วนะคะนี่ โอเคเราปลอดภัยนะคะ เราข้ามได้ปลอดภัยนะคะนี่ ตอนนี้มือเราเย็นเจี๊ยบใส่ถุงมือก่อนนะคะ ออกมาชมบรรยากาศข้างนอกค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเลาะไปตรงนี้นะคะ เลาะไปอีก แม่หมีสวัสดีจ้ามาพาเดินเที่ยวเดินเลาะป่านะคะ ไม่ได้ป่าหรอกแต่ก็พูดไปเนาะเรื่อยเปื่อย ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำไหลมาเนาะแล้วก็ทำสะพานเดินไปที่ป่านู้นนะ เราก็เลยออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะตอนเย็นๆเนาะ อากาศก็เย็นเนาะ-1ก็รู้สึกว่ามันเย็นไปถึง แต่ไม่มากก็พาชมเนาะต้นไม้ตอไม้อยู่ในน้ำขอบคุณแม่หมีจ้า ก็อันนี้ก็เป็นน้ำคลองเนาะน้ำคลองลำธารมาจากน้ำมาจากแม่น้ำนู่นเนาะมาจากแม่น้ำที่เรากำลังจะเดินไปนะคะ แล้วก็ไหลลงไปนี่ แล้วก็จะไปทะเลเนาะตรงนี้ก็แล้วก็มาดูกอไม้ตอนี้นะคะ อยู่ในน้ำเนาะเขาก็น่าจะตายแล้วแหละ หรือไม่ตายก็ไม่รู้ยังไม่มีใบเนาะเดี๋ยวรอดูหน้าร้อนว่าเขาจะผลิใบไหม ตรงนี้เขาก็ทำเป็นสะพานให้เดินเนาะเดินเรื่อยๆขอบคุณแม่มีค่ะ มาส่งกำลังใจกันเนาะขึ้นแล้วเขาไม่ดันพี่ยูเขาไม่ดันบ้านนี้ พี่ยูไม่ได้ดันบ้านนี้ก็เลยขึ้นอีกรอบหนึ่งขึ้นแล้วขึ้นอีกเขาไม่ดันก็เลยขึ้นแล้วขึ้นอีก เห็ดไม่มี เห็ดไม่มีค่ะเห็ด มีแต่เห็ดเมาเยอะ เห็ดที่เรากินได้ไม่มีแม่หมีที่เนี่ย ตรงอยู่พี่อยู่เนี่ยนะ มันจะมีแต่เห็ดเมาเยอะ ป่าก็สมบูรณ์อยู่แต่เห็ดมีแต่เห็ดเมาเยอะ นี่ก็น้ำก็ไหลเอ่อมาจากแม่น้ำนี่ ไหลเอ่อมาจากนี่ ก็อากาศสดชื่นดีเนาะอากาศเย็นแต่ว่าก็สดชื่น เย็นแต่เย็นไม่มากเย็นพอไหว แล้วก็น้ำแข็งก็ละลายลงบ้างและไม่หนามากตรงนี้ แต่ถ้าทางนู้นจะหนามาก ก็ออกมาสูดอากาศเดิน เดี๋ยวเราก็จะเดินวนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ร่องรอยของเขาเดินไปถึงนู่น แต่ตอนนี้เดินไม่ได้ละ สวัสดีจ้าผัดไทยมาเดินด้วยกันมา อ๋อ ไม่กลัวมันมีบ้านอยู่รอบๆ ก็เป็นหมู่บ้าน ตรงนี้อยู่ข้างๆหมู่บ้านไม่น่ากลัวอะไรหรอกป่านี้ก็มีแต่บ้านทั้งนั้นเลย บ้านก็อยู่ข้างหลังเรานี่แหละ พามาเดินผัดไทยมาเดินตอนเย็น อากาศก็เย็นอยู่หรอก ถ้าถอดถุงมือนี่เย็นเจี๊ยบ ก็เลยเอาบ้านแม่ลายมาขึ้นไลฟ์หน่อย พี่ยูไม่ดันบ้านนี้เลยอ่ะ พี่ยูไม่ดันให้เลย ก็เลยขึ้นอีกรอบนึง มาไม่ถึง10เราไปทำหน้าปกทีหลังไง เราไม่ทำหน้าปกก่อนเนาะ โอ้ย มาดูต้นไม้ต้นนี้เนาะ 5ต้นกอเดียวดู ป๊าด หิมะไม่มีแล้วจ้ะนี่ อย่างที่เห็นเนี่ย หิมะไม่มีแล้ว ป๊าด กอไม้ดูมันขึ้นมาแฉกต้นเดียวขึ้นแฉก2ต้น อันนี้5ต้น ดูนะนี่ ป๊าด อ๋อ ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงไง ผัดไทยอากาศมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็ป่วยกันเยอะ ทางนี้ก็เป็นกัน ดูต้นไม้ต้นนี้นี่ ป๊าด 5ต้นแตกกอออกมาอย่างเงี้ย อากาศมันเริ่มจะเข้าหน้าร้อนไง มันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ ธรรมชาติ ก็เป็นกันเนาะ ภูมิแพ้